สวัสดีครับ พี่น้องพอกันที่เก่าเหมือนเดิมนะครับกับผมผู้กองสมพานนะครับ ที่สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศีตำบลขัวไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม มหาสารคามนะครับ พี่น้อง ผมอยากให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ อันนี้คือเอา เอายาผสมน้ำให้เขาแล้วนะทำความสะอาดบ่อแล้ว เอายาผสมนะครับ แล้วอาหารให้เขากินนะครับ นี่คือบรรยากาศหลังหลังจากที่เขา เอายา ผสมให้เขาแล้วนะครับให้เขาอยู่จั่งซี้พี่น้อง อาหารให้เขากินอยู่จั่งซี้นะครับ กินหมดละข้าวเดียว นี่ เห็นบ่พี่น้อง เราต้องให้เขาอยู่จั่งซี้ตลอดนะครับ เพื่อให้สภาพอากาศดีๆ ให้ให้บรรยากาศดีๆนะครับอย่าให้เขาเน่าอย่าให้เขาน้ำเสียนะครับ อ้วนไง ตัวนั้นก็สิเศร้าเลยตัวใหญ่ บรรยากาศบ่ออนุบาลนะครับอนุบาลกบป่วยนะครับ คือกินหน่อยแต่หมู่นั้น คืออาหารหน่อยโพด อาหารหลายก็บ่ดีพี่น้องกินหลายก็บ่ได้ <laughs> เปียงนะครับ เขาค่อยกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่อยากก็กินแต่บ่อยากก็อยู่เฉยๆนะครับ ตอนนี้เก้าโมงกว่านะครับ เขาสิ เริ่มกินเนี่ยแล้วเริ่มอากาศเริ่มร้อนๆแน่แล้ว อากาศยามมื้อเช้าสิหนาวพี่น้องอยู่บ้าน ยามมื้อเช้าหนาวยามบ่ายๆร้อนนะครับเพื่อส่วนมากก็ให้กินตอนบ่ายนะครับอาหาร พอแม่พันธุ์มาพูดก็ให้กินตอนบ่ายนะครับ ตอนเช้าบ่ให้กินนะครับ เปลี่ยนน้ำให้เขากินเฮ็ดบรรยากาศให้มันเป็นคือจั่งฝนตกนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่เขาก็กินดีนะครับ บางบ่อเพิ่นก็พอได้เด้อพี่น้องบางบ่อส่งรูปผมเบิ่งให้เด้อพี่น้องผู้ใดพอได้นะครับ ของผมพอว่าท่านใดอยู่ ใครว่าท่านแก่นะครับ มันแล้วแต่ แต่แต่สภาพอากาศแต่ละท้องที่นะครับส่วนมากภาคกลางมันสิร้อน หน้าหนาวสิบ่ค่อยมีเขาว่าแม่นบ่พี่น้อง ทั้งพิจิตรทั้งสุโขทัยเป็นไดน้อ ว่าส่งข่าวนี่น้อ นะครับ อ่างทอง นครปฐมจังซี้ คือเงียบสิน้อบ่เห็น นะครับ เฮียเดียนเป็นแนวเฮียเดียนตาเซิงเศร้า ลูกกบใหญ่ไปนอนพอออกไปนอนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทั้งพยัคฆ์เพิ่นก็กำลังหากบกันเด้พี่น้อง หากบพ่อแม่พันธุ์แซวๆอยู่ของ ท่านพยายามเพิ่นอยู่นะครับ ท่านไปเอากบพ่อพันธุ์มาไว้อยู่พ่อแม่พันธุ์มาไว้อยู่นะครับ ที่นี่มันเดียหน่อยนะครับ เลี้ยงบ่เก่งเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์บ่เก่งนะครับ เมื่ออาชีพเพิ่นเลี้ยงเก่งเพิ่น เลี้ยงง่ายคราวเดียวซั่นเด้ ง่ายแล้วเพิ่นเลี้ยงจั่งใดบุ เพิ่นมีเทคนิคมีสูตรของเพิ่นจั่งใดบุเลี้ยงง่ายใหญ่เร็วของเพิ่นออกไข่ดีนะครับ ทั้งพยัคฆ์นะครับ อันนี้บรรยากาศหลังจากที่เราให้อาหารเลยนี่หลังจากให้ให้ยา ทำความสะอาดบ่อแล้วให้ยานะครับ แช่น้ำ ให้เขาแช่ในน้ำ แช่ยาในน้ำนะครับให้อาหารเขานะครับ เพียงที่แต่พี่น้องผมอยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้ด้วยครับ กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ